ระดับแรกอะรางวัลที่หนึ่งมาไงพ่อ
โอ้จะเอานะบ่ได้เนอะระวังที่นู่นนี่พ่อขอแล้ว
วันนี้สองป้อลูกจะปามาขอพร ปู่ท้าวเวสสุวรรณปางประทานพรสำเร็จที่วัดคันธารามต้งอ้อสองป้อลูกกู้นี้มาถึงปูจาธูปเทียนและก็ขอหวยกันเลย วันนี้ไอ้วัดกับไอ้ป้อเน้นขอให้ถูกหวยอย่างเดียวไปเลย ระหว่างรอเลขออกเขาก็ไปพักกินข้าวแล้วก็นั่งอู้กันซะหน่อยนะป้อ
ไปเข้าเลย
ครับ
อืม
ป้อ
เฮ้อ
ยี่ป้อคอยัง
อีป้อขอขึ้นถูกหวยล่าล่าหรอ
แรกก็ขอยังไอ้ป้อนะกะขอถูกหวยนะกะ
ล่าล่าขอรางวัลที่หยัง
โหระดับแรกอะรางวัลที่หนึ่งมาไงป้อ
โอ้จะเอานะบ่ได้เนอะระวังที่นู่นนี่พ่อขอแล้ว
โหรางวัลที่หนึ่งอีป้อขอล่ะ
อืม
โห อันแรกกับรางวัลที่สองก็ได้อ๋อ
วันที่สองแค่ไหนอันนั้นขอขึ้นแม่ล่าแล้ว
รางวัลที่สองของแม่
เออ
โอ้ เอาไปยังอันแรกเอารางวัลที่สาม
โอ้รางวัลที่สามนั้นมาได้รางวัลที่สามนั่นคือปีอะไร
รางวัลที่สามปีแรก
อืม
เป็นยังอันเอารางวัลที่สี่ก็ได้อ๋อ
โอ้รางวัลที่สี่นี้อินดูลูกยิงอีป้ออีป้ออย่าฮื้อเมียกินนะกา
รางวัลที่สี่ก็ได้
อืม
เอออันเอารางวัลที่ห้า
โอ้ที่ห้านี่บ้าคือหลานเนี่ยละ
โอ้
โอ้คือหลานเรียบร้อยแล้วรางวัลที่ห้า
รางวัลที่อย่างก็ไม่ได้อันนั้นเอาเลขท้ายสองตัว
โอ้สองตัวนั่นได้สองตัวนั่นคือหลานอีป้อ
หลานมันอย่างมันหนักพอกูนะอันเอาเลขท้ายสามตัวเอา
โอ้ เลขท้ายสามตัวนั้นอีป้ออย่าฮื้อพี่สาวอีป้อ
โอ้ลุง ก็แล้วไม่ได้สักเลขได้รางวัลแรกเลยพ่อขึ้นแรกรางวัลอย่าง
โอ้ เอารางวัลที่หก
รางวัลที่หก
โอ้
มีแบบรางวัลที่หก
มีกะโอ้ไปกินข้าว
รางวัลที่หกอีก
อืม
เมื่อกินข้าวที่โรงทานกันเสร็จแล้วสองป้อลูกจอมโวกับป้ากันไปขอพรและกับปิดทอง องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณปางประทานพรสำเร็จ และนี่ก็คือเลขหวยที่สองป้อลูกจุดธูปขอพรมา รับรองเลยว่ามาขอพรแล้วเด็ดแน่นอน จะไปลืมมาแอวแล้วมาขอพรกันที่วัดคันธารามตุ้งอ้อนะครับ